น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่เดบบี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ การกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เมื่อพี่เดบบี้ลงคลิปปุ๊บ น้องๆ ก็จะได้เห็นคลิปกันปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ จะได้รับชมคลิปกันก่อนใครเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่เดบบี้ก็แวะมาเที่ยวที่งานลำปางเซรามิคแฟร์ค่ะ ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในช่วงสิ้นปีของทุกๆปีเลยนะคะสำหรับงานลำปางเซรามิคแฟร์นี้ก็จัดขึ้นในปีนี้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนตลอดจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วพี่เดบบี้ก็แวะมาครั้งหนึ่งแล้วล่ะ ตอนนั้นไม่ได้มีโอกาสถ่ายทำคลิปให้น้องๆได้รับชมกัน ปีที่แล้วเนี่ยพี่เดบบี้ซื้อของมากมายเลยนะคะ แก้วเซรามิกอะไรน่ารักเยอะแยะเลย ปีนี้ก็เลยไม่พลาดและจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอให้น้องๆได้ดูกันแล้วล่ะ ว่าในงานนี้เนี่ยแก้วน้ำอะไรเอ่ยเซรามิกต่างๆเนี่ยน่ารักไปหมดเลยค่ะ แล้วมาดูกันสิว่าปีนี้พี่เดบบี้เนี่ยจะซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เยอะแยะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะเอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในงานกันเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นกันนะคะ ตรงปากทางเข้านะคะของงานเนี่ยก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่ขายพวกอาหารไทยแล้วก็ขนมไทยนะคะ เช่นที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นพวกแมลงทอดนะคะ หรือว่าพวกข้าวเม่า มีข้าวหลามด้วยนะคะ เป็นต้นภาพตรงนี้อาจจะสั่นมากหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังเดินเร็วอยู่นะคะกำลังเดินเข้างานเลยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนี่ไงคะ เราเข้ามาในงานเซรามิกแล้วล่ะอืมตรงส่วนนี้จะเป็นเซรามิกธรรมดานะคะ ซึ่งผู้ใหญ่เขาก็มาซื้อไว้เป็นชามใส่ข้าวอาหารกับข้าวนะคะ ซึ่งในส่วนของพี่เดบบี้ที่พาน้องๆมาในงานนี้ ไม่ได้ให้มาดูพวกชามธรรมดานะคะ พี่เดบบี้ให้มาดูชามน่ารักน่ารักที่มีลายการ์ตูนกันค่ะ นี่เพราะว่าชามพวกที่มีลายธรรมดาเนี่ยเราไม่ซื้อกันหรอก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นชามที่เน้นใส่กับข้าวกันล่ะ เดี๋ยวพี่เดบี้พาไปดูชามน่ารักน่ารักกันดีกว่าโอ้ หมาพวกนี้สวยจังเลย อันนี้เนี่ยเป็นลูกหมานะคะ ที่เอาไว้ใส่ทิชชู่นะคะ เอาไว้ใส่กระดาษชำระกระดาษเช็ดมือนะคะโห สวยๆ น่ารักน่ารัก นี่มีที่ใส่ทิชชู่รูปลิงด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเหตุผลที่ลำปางจัดงานนี้ขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าลำปางเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทยที่มีดินขาวซึ่งประกอบด้วยแร่อิไลท์นะคะ หรือว่าแร่ในกลุ่มแร่ clay พวกดินนะคะที่เอาไว้ปั้นเซรามิกโดยเฉพาะเลย ที่นี่เนี่ยมีแร่ชนิดนี้ในดินสูงค่อนข้างมากทีเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นจังหวัดหลักๆที่มีการผลิตเซรามิก เรียกได้ว่าติดใน top ห้า top สิบ ของโลกเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยที่ผลิตเซรามิกแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในการผลิตเซรามิกนะคะ นี่เรามาดูลายน่ารักน่ารักกันดีกว่า นี่ตะกี้มีหมู หมูน้อยใส่เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรถเก๋งนะคะ เอาไว้ใส่ตัวไข่ต้ม มีแอ่งเล็กๆนะคะ เอาไว้พอดีตัวไข่ต้มเลยนะคะ เครื่องบินนี่น่ารักมากๆเลย มีปีกสีเหลืองๆด้วย ไปไปดูกันว่าในงานมีอะไรอีกบ้างนะคะโอ้กาน้ำร้อนนะคะ กาใส่น้ำร้อนใส่ชานะคะ น่ารักเชียว สีสันสดใส ยี่สิบห้า บาทเองโอ้โหที่นี่เนี่ยนะ แบบว่าเขามาลดแล้วก็เซลล์กันสุดๆเลยนะคะอืมคนเลือกซื้อกันเต็มเลยนะ ไหนๆมีอะไรอีกบ้าง ไปทางไหนดีเนาะไปทางนี้ละกัน นี่โห น่ารักเชียวดูดูสิ กาน้ำร้อน สามสิบห้า บาทเอง กาใหญ่เบ้อเร่อเลย มีฟลามิงโก้ด้วย สีชมพูน่ารักเชียว อืม อันนั้นก็ถูกหูแก้วน้ำ สิบห้า บาทเอง น่ารักมากเลย ดูสิ สีส้ม สีแดงนะคะ สีสันสดใสมากๆเลย โอ้ถ้วยชามกะละมังเต็มไปหมดเลยเป็นรูปแตงโมนะคะ มีทั้งแตงโมสีแดงแล้วก็แตงโมสีเหลือง นี่ ดินปั้นเป็นรูปตุ๊กตาตัวต่างๆนะคะ มีลูกหมูด้วย มีลูกหมาด้วยนะคะ มีผู้หญิงตัวอ้วนๆกลมดิกนะคะ ยืนอยู่ สวยงามมากเลยค่ะ อืม คนยืนเยอะแยะเลย มีแกะน้อยอยู่ตรงนั้นด้วย มีตั้งแต่ตัวใหญ่เรียงไปเป็นตัวเล็กนะคะ น่ารักจัง โอ้ตรงนี้มีดินปั้นที่เขาเพ้นนะคะ อุ๊ยหมาน้อย <laughs> น่ารักจัง อุ้ยตรงนี้มีแต่ของสวยงาม อืม เอาไว้ตกแต่งที่บ้าน สวยเชียวมีลายแบบว่าเบญจรงค์นะคะ แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเราค่ะ เป้าหมายของเราคือการหาอะไรน่ารักน่ารักอย่างนี้ไง <laughs> นี่ มีลูกหมูควายเด็กขี่หลังควายนะคะ อุ๊ย ลิงปิดตา อุ๊ย นี่ตัวอะไรเนี่ย อุ๊ย น่ากลัว <laughs> ปากใหญ่ฟันเหยินเชียว นี่ นกตัวนี้สวยจัง นกยูงนะคะ สีสันสวยงามมาก นี่ หมูอีกแล้ว นี่เขานิยมปั้นหมูกันจังเลย ไหนๆมีตัวอะไรอีกไก่ มี นี่เด็กขี่มอไซค์นะคะ แว้นมาเชียวเลย แล้วก็มีลูกหมูอยู่ข้างๆด้วย อุ๊ย <laughs> น่ารักจัง จระเข้นะคะ แล้วก็มีเป็ดนะคะ มีฮิปโปนะคะ อุ๊ย ไปดูที่อื่นบ้างดีกว่า ไหนๆ ดูท่าทางร้านนี้จะมีของน่ารักเยอะนะ อุ๊ย กบ ช้างเขียวด้วย มีแกะนะคะ อุ๊ย น่ารักจัง เด็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อุ๊ย คนเยอะอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีอะไรบ้าง มีจระเข้ ลูกยีราฟ โห เขาปั้นเด็กได้น่ารักจังอ่ะร้านนี้ นี่มีแบบว่าเอาไว้แขวนห้อยๆนะคะ ปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ใส่ต้นไม้เข้าไปได้ด้วย น่ารักจัง นี่ตัวกุ้งกิ้งนะคะ เอาไว้ห้อยหน้าบ้านให้ลมพัดแล้วก็มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้ร้านนี้ของก็เยอะเหมือนกัน เป็นพวกดินเผานะคะ ดินปั้นเผา แกะตัวนี้น่ารักจัง ยังไม่เคยเห็นเลย ที่ร้านอื่นไม่เห็นมีเลยแบบนี้ อู้ลูกหมูแล้วก็มีควายอ้าปากเหมือนหาวนอนเลยค่ะ นี่ช้างที่นี่ก็น่ารักนะ แล้วก็มีควายด้วย กระบือน้อยนะคะ แล้วก็ช้างแล้วก็ลูกหมูอีกแล้ว <laughs> ที่จริงอ่ะพี่เดบบี้มีเป้าหมายนะเนี่ยแต่ว่ายังหาร้านเดิมที่พี่เดบบี้ซื้อประจำไม่เจอเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆน้องๆดูพวกดินเผาไปพลางๆก่อนนะคะ พี่เดบี้กำลังหาร้านนั้นอยู่นะคะ อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าระหว่างทางเจอดินเผาพวกนี้เยอะแยะก่อนเลยนะคะก็เลยถ่ายไว้ให้ดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ของพวกนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ มีฟลามิงโก้พี่เดวี่อยากได้ฟลามิงโก้ตัวนี้แต่ไม่รู้ว่าจะไปวางตรงจุดไหนของบ้านนะคะเกะกะเดี๋ยวโดนแม่ว่านี่ นี่ไงคะเจอแล้ว ร้านขาประจำของพี่เดบี้ นี่นี่นี่ร้านนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันโดยละเอียดกันดีกว่าว่าร้านนี้มีอะไรบ้างนะคะเอาล่ะ เราจะดูนี่เขามีแบบว่าทำแก้วเป็นรูปทรงต่างๆนะคะเอาไว้ใส่ไข่เอาไว้ใส่เครื่องปรุงนะคะดูหมาปักตัวนี้สิ น่ารักจังเอาไว้ใส่ไข่นะคะไข่ต้มนะคะเสิร์ฟที่โต๊ะเป็นอาหารเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ ดูสิแล้วก็มีกระปุกออมสินนะคะเป็นรูปแมวเอ่ยหนูแฮมสเตอร์ก็มีฮิปโปก็มีนะคะ นี่ น่ารักมากเลย ของเยอะแยะเลยค่ะอันนี้เนี่ยแหละร้านนี้เนี่ยพี่เดบี้แวะมาดูเมื่อปีที่แล้วเช่นกันนะคะนี่มีเด็กทำท่าจะจุ๊บกันด้วย แน่ น่ารักมากๆเลย ของเยอะแยะมากเลยนะคะร้านนี้คือแบบว่าดูทีไรอยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ นี่ มีไก่นะคะแมวนอนขดอยู่ด้วย นี่มีกระปุกออมสินนะคะ Sweet Home มีเต่านะคะกระปุกออมสินมีแกะนะคะมีโคอาล่าด้วย นี่ที่วางไข่นะคะไข่ต้ม ไหน วัว มีลูกวัวด้วยนะคะเอาไว้ใส่นมนะคะแล้วก็สามารถที่จะเทนมออกจากทางปากได้ด้วยนะ โหดีไซน์เขาเก๋มากๆเลย นี่ถืออย่างนี้แล้วก็เทเลย นี่มีลูกหมาด้วย แก้วน้ำหมา นี่ใส่นมแล้วก็เทออกมาทางปากได้ด้วย น่ารักมากเลย ไก่นะคะ มีหมีแพนด้า มีหมีแพนด้าด้วย โอ้อันนี้ที่ใส่ไข่นะคะ มีไก่ด้วย ไก่ก็เทนมได้ด้วยนะคะ ใส่นมเข้าไปแล้วก็มีหมา โอ้ยดีไซน์เขาเก๋มากจริงๆร้านนี้เนี่ย พี่เดบี้ว่าปีนี้พี่เดบี้ต้องซื้ออะไรเยอะแยะจากร้านนี้แน่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะเอาอะไรกลับไปบ้านดี หมากระปุกออมสินหมาปัก ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ตั้งเยอะ ตัวเมื่อกี้เอาไว้ใส่เครื่องปรุงนะคะ ส่วนตัวนี้เอาไว้หยอดกระปุกนะคะ อุ้ยตรงนี้สามสิบห้าบาทเอง หยอดกระปุกแฮมสเตอร์นะคะ มีหมีขั้วโลกเหนือด้วย มีกระต่าย มีหมาจิ้งจอก มีแพะด้วย นี่มีหมาด้วย น่ารักจัง อันนี้ร้อยหนึ่ง นี่มียีราฟแก้วนี้แก้วใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าใส่อะไรได้บ้างเนาะ ใส่ชาแน่เลย อันนี้หมาจิ้งจอกเอาไว้แบบว่าเสียบดอกไม้นะคะ เหมือนเจกัน แล้วก็ห้อยไว้ข้างผนังนะคะ นี่มีขั้วโลกเหนือแบบเป็นเจกัน แล้วก็อันนี้ที่ใส่นม เน่น่ารักจังเป็นรูปบ้านหลังเล็กๆนะคะ มีกระต่ายด้วย มีหมีแพนด้า หมา อู้หมูป่า หมูป่า พี่เดวี่ว่าพี่เดวี่ต้องซื้ออะไรสักอย่างแล้วล่ะ ดูสิ มีแมวอุ้มหมาน้อยด้วย อุ๊ย ร้านนู้นมีซานริโอ ดูสิ มีคิตตี้ มีลิลาคุมะด้วย เอ๊แต่จานแบบนี้พี่เดวี่คงหาซื้อได้ที่อื่นบ้างละแต่ว่าแบบเมื่อกี้เนี่ย หาซื้อที่อื่นไม่ได้เลย เดี๋ยวกลับไปร้านเดิมดีกว่า เอาละค่ะสำหรับในคลิปนี้พี่เดบี้ก็จะขออนุญาตรีวิวแก้วต่างๆที่พี่เดบี้เพิ่งได้มาจากร้านนี้เลยนะคะ ร้านในคลิปนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าพี่เดบี้ก็ช็อปไปรวมแล้ว ได้แก้วมาทั้งหมดเจ็ดใบค่ะ ไม่เยอะไม่น้อยนะคะ เนื่องจากว่าหลายหลายลายเลยที่น่ารักมากๆ แล้วพี่เดบบี้เนี่ยอยากได้แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีตำหนิบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้พี่เดบบี้ก็เลยเลือกมาได้ทั้งสิ้นก็คือเจ็ดใบค่ะ ที่สวยที่สุดเนียบที่สุดแล้วนะคะ งานพวกนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าอดใจที่จะไม่ซื้อไม่ได้เลยนะคะ ก็สิ่งที่พี่เดบบี้ซื้อมาเนี่ยก็ได้แก่แก้วน้ำลายสวยๆนะคะ สิงโตหนึ่งใบและเสือดาวสองใบนะคะ และหมาน้อยที่เป็นแก้วในรูปแบบเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันคือเราจะต้องเทน้ำลงไปในแก้วเหล่านี้เพื่อจะนำแก้วเหล่านี้เนี่ยเทรินไปอีกทีในแก้วใบอื่นนะคะ เพราะว่าดื่มโดยตรงกับแก้วพวกนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าแก้วเหล่านี้เนี่ยมีลักษณะปากแก้วที่ไม่ได้เอาไว้ให้ดื่มโดยตรง แต่มีทางระบายน้ำตรงปากของสุนัข เช่นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นลายสุนัขนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆ เช่นสมมุติว่าเราจะใส่นมนะคะ ใส่นมสดนะคะ ลงไปในแก้วหมารูปตัวนี้นะคะ แล้วก็เทรินใส่ถ้วยกาแฟที่เราต้องการให้มีส่วนผสมของนมเป็นต้นนะคะ ก็อย่างนี้นี่เองนะคะ หรือว่าแก้วลายเสือดาวที่พี่เดบบี้ได้มาสองใบ ก็เนื่องจากว่าเขามีลายที่สวยงามมากๆ พี่เดบบี้ก็เลยซื้อมาสองใบนะคะ อดใจไม่ได้จริงๆ ไม่ซื้อไม่ได้เลย นี่คือน่ารักและสวยมากในขณะเดียวกันเลยนะคะ พี่เดบบี้ก็ยกตัวอย่างของการใช้แก้วใบนี้ ก็เช่นการแช่ถุงชาลงไปในใบนี้นะคะ แก้วใบนี้ แล้วเราก็รินน้ำร้อนนะคะ ใส่แก้วใบนี้ พอชาได้ที่แล้ว เราค่อยเอาแก้วใบนี้เนี่ยเทรินลงในแก้วจอกเล็กๆนะคะ เพื่อให้เราดื่มได้นะคะ ทีละจอกทีละจอก มันเป็นการใช้แก้วแบบ uh, slow life ซึ่งถามว่าเข้ากับชีวิตของพี่เดบบี้ไหม ใช่ไลฟ์สไตล์พี่เดบบี้ไหม ไม่เลยค่ะ แต่เนื่องจากว่ามันมีลวดลายที่อดใจที่จะซื้อไม่ได้ พี่เดบบี้ก็เลยต้องซื้อมาเก็บเอาไว้นั่นเองค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะก็มีแก้วลายสิงโตนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเช่นกันนะคะ ลวดลายเขาละเอียดละเอียดเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพี่เดบบี้ได้แก้วใบเล็กๆอีกสามใบนะคะอ่าแก้วพวกนี้เนี่ยเอาไว้ใส่ไข่ต้มนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ได้แก่ลวดลายหมีโคอาล่าตัวน้อยๆนะคะ ซึ่งมีลวดลายที่ละเอียดถี่ยิบเลยนะคะ บอกได้เลยว่างานนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ต่อไปก็เป็นหมูน้อยนะคะ หมูน้อยสีชมพู มีหน้าตาจิ้มลิ้มน่าสงสารไม่ซื้อไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ อีกแก้วใบหนึ่งนะคะ ก็เป็นแก้วใบสุดท้ายจากร้านนี้นะคะ ก็คือแก้วนกยูงนั่นเองค่ะ ซึ่งลวดลายสวยมากๆเลยนะคะ และดูเหมือนเขาจะเป็นนกยูงตัวเมียนะคะ เนื่องจากหน้าเขาแบ๊วหวานมากเป็นพิเศษนะคะ ก็มีลวดลายทั่วบริเวณทั้งแก้วเลยนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าพี่เดบบี้จะเห็นใบเดียวเองค่ะ พี่เดบบี้ก็เลยต้องเก็บซื้อเอาไว้เลยนะคะ แน่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการซื้อของจากร้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่มีแก้วน้ำรูปสัตว์เลี้ยงแล้วก็แก้วต่างๆในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงที่หลากหลายไปหมดเลยนะคะ อยู่ร้านเดียวนะคะที่มีงานประเภทนี้นะคะ คลิปในงานเซรามิคแฟร์นี้ยังไม่จบลงแค่นี้นะคะ ยังมีต่ออีก ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าคลิปหน้าน่าสนใจมากเลยนะคะ เนื่องจากพี่เดบบี้จะพาดูร้านขายของจิ๋วอยู่มากมายเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นรอติดตามในคลิปหน้าๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เดบบี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย